ในการทำงานในพื้นที่อำเภอชาติตระการนะครับ เราก็มีพื้นที่ทั้งหมดก็ หก ตำบลนะครับ ก็ มี เจ็ดสิบสาม หมู่บ้าน มีเด็กอยู่ในโครงการในการอุปการะของเราอยู่ สองพัน คนนะครับ เป็นชนเผ่าม้งนะครับ แล้วก็คนพื้นราบก็จะเป็นคนอีสาน พื้นที่ที่ไกลที่สุดของเราก็บ้านร่มเกล้านะครับ ก็ เจ็ดสิบสาม กิโล ในการลงพื้นที่แต่ละครั้งมันใช้ระยะเวลาค่อนข้างจะนานครับ
ในพื้นที่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งเนาะอาชีพหลักของเขาก็คือทำ ไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่มันสำปะหลัง รายได้อีกส่วนหนึ่งเขาได้มาจากการรับจ้างสภาพความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างจะยากจนเมื่อเป็นอย่างนั้นลูกของเขาก็ถูกปล่อยปละละเลยส่วนใหญ่จะปล่อยให้ลูกอยู่กับคนแก่เมื่ออยู่กับคนแก่เสร็จแล้วคนแก่ก็ เลี้ยงอยู่ในสภาพตามมีตามเกิด
จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย จึงได้เข้ามาดำเนินงานภายใต้โครงการพัฒนาชุมชน เป็นพื้นที่แบบพึ่งตนเองและยั่งยืน ชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก โดยส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้ปกครองตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน อีกทั้งยังเป็นรายได้เสริม เพื่อเก็บเป็นเงินออม สนับสนุนให้บุตรหลานได้เล่าเรียนต่อไป ดังเช่นครอบครัวของนางอินตอง ทางหอม ซึ่งได้รับแม่พันธุ์ควายจำนวนหนึ่งตัว ปัจจุบันมีเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่ ตัว เช่นเดียวกับครอบครัวของนางรำพึงทิมเทศ ซึ่งได้รับพันธุ์ปลาดุกมาเลี้ยง
เขาก็มาตามมาตามเราไปเราก็ไปฟังเขาเออเขาก็ช่วยเหลือดีเราก็มาบอกเพื่อนเขาช่วยเหลือดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พากัน เข้ากลุ่มของเขาค่ะ เขาก็ช่วยเหลือเด็กที่ยากจนค่ะแถวนี้เขายากจนมากค่ะ ยากจนมากกว่าคนมีเลยค่ะ
ลำบากค่ะ เวลาเราไม่มีสักบาทนี่คือไม่มีเลยใช่ไหม บางครั้งความคิดของเราเวลาลูกเข้าโรงเรียนแบบเนี้ย เวลาไปโรงเรียนหรือว่าซื้อของหรืออะไรอย่างบางทีเราไม่มีสักบาทเลยสงสารลูกอะค่ะ คือไม่มีจริงๆเลยนะ เป็นรองเท้าหรือเป็นถุงเท้าเนี่ย แกจะใช้ขาดไปเลยอะ
คิดว่าจะทำยังไงดีจะส่งลูกเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอดีเขามาช่วยก็เขาว่าจะให้ควายก็ดีใจค่ะจะได้ส่งลูกเรียนได้อะค่ะเอาอาชีพมาให้ดีกว่าค่ะแบบว่าอาชีพนี้อย่างเขาให้เรามาแค่หมื่นสองหมื่นเนี่ยเราไปทำอาชีพอย่างอื่นถ้าเราทำได้ดีเราก็จะได้มากกว่านั้นนะคะเงินเขาให้เราก็หมดให้เราก็หมดอะค่ะมันไม่มีต่อเนื่องไปข้างหน้าแต่ว่าเป็นอาชีพนี้เราเลี้ยงตัวเองได้ค่ะ
มีอาชีพเสริมมีปลา มีอะไรมาให้ก็ได้เยอะค่ะ จากที่เราเคยจ่ายทุกวัน บางครั้งเราก็ไม่ได้จ่าย บางวันเราก็ไม่จ่าย เราก็จะเอาของเราเอง เรามีเงินเราใช้เงินหมด เราก็ไม่มี ที่จะกิน เราก็เลยเลี้ยงไว้กินเอง บางทีเพื่อนบ้านมาแบ่งเราก็ให้เขาไปแบบนี้ค่ะ
เวลาเราเดือดร้อนมาอย่างเงินค่าเทอมลูกมาแล้วพี่พี่มีลูกสามคนใช่ไหมคะเออถ้าจำเป็นเราก็ขายถ้าไม่จำเป็นเราก็ไว้ก่อนถ้าเราเจ็บไข้มาก็ขายอะค่ะ เอาไว้ที่จำเป็นจริงๆค่ะถึงจะขาย
ตั้งแต่รู้จักมูลนิธิมาก็รู้สึกว่าดีขึ้น ครอบครัวก็ดีขึ้น จากเราซื้อของให้ลูกสองคน เราก็ซื้อได้คนเดียว อีกคนหนึ่งก็มูลนิธิช่วยเหลือ ถึงไม่มากมันก็ยังดีอะค่ะ ยังดีกว่าที่เราจะจกกระเป๋าเราฝ่ายเดียวเลยอะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้แกมีอนาคตที่ดี มีความรู้สูงๆกว่าเรา ไม่อยากให้มาลำบากเหมือนเราค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านร่มเกล้า โรงเรียนซึ่งตั้งอยู่บนยอดดอยสูง ห่างไกลที่สุดจากตัวอำเภอชาติตระการถึง เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ประสบปัญหาทั้งเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอน และแหล่งน้ำสะอาดเพื่ออุปโภคบริโภค มูลนิธิศุภนิมิตจึงเข้ามาสนับสนุนเพื่อให้โอกาสทางการศึกษา ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กๆให้ดีขึ้น เช่นเดียวกับโรงเรียนอีก ยี่สิบแปด แห่ง ในพื้นที่การทำงานของโครงการ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยห้าสิบ ถึงตรงนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ระบบกักเก็บน้ำเราไม่เพียงพอครับ มันก็เลย เมื่อเก็บน้ำไม่เพียงพอจำนวนเด็กก็มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยขอทางมูลนิธิได้ช่วยเหลือด้านถังเก็บน้ำแล้วก็ระบบส่งน้ำก็คือท่อต่างๆ พอเข้ามาช่วยก็ทำให้ ในโรงเรียนก็มีระบบน้ำที่ดีขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยผมเข้ามาทำงานที่นี่ใหม่ๆก็ ก็คือยังเป็นรูปแบบของนานาชาติ ใครมียังไงก็ใส่มาก่อน พอศุภนิมิตเข้ามาก็ได้มาสนับสนุนเรื่องของเครื่องแบบนักเรียนนะครับ ก็ทำให้เด็กนั้นตื่นตัวนะครับ ก็ดีขึ้น น่าจะเป็นมูลนิธิเดียวนะครับ ที่เขาสนับสนุนต่อเนื่องแล้วก็ติดตามดู เด็กค่อนข้างที่จะดีมาก
นอกจากองค์ความรู้ในห้องเรียนแล้ว การได้ฝึกทักษะวิชาชีพ จะทำให้เด็กๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริง ยังท้องถิ่นของตนเองได้ มูลนิธิศุภนิมิตจึงส่งเสริมให้เด็กๆ ได้เรียนรู้วิชาชีพพื้นฐานในโรงเรียน อย่างเช่นความรู้จากการเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงหมู และเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์
ก็สมมุติว่าเรา มีหมูเลี้ยงหมูอยู่ก็เอาความรู้นี้ไปเลี้ยงครับ
พ่อแม่บอกว่าพ่อแม่ก็ดีใจเหมือนกันที่มาเลี้ยงสุกรป่าที่โรงเรียน
ปลาดุกของเรานะคะ ทุกอาทิตย์ก็จะมีเด็กนักเรียนมาวัดขนาดจากปลาดุกที่มันตายหรือว่า เวลาเราเปลี่ยนน้ำของมันนะคะ เราก็จะมีสายวัดมาวัดขนาดของมันว่าปลาดุกของเราอาทิตย์นี้ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่หรือว่ามันยาวขึ้นเท่าไหร่เราอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้ทำนะคะ เราก็ไม่รู้เรื่องนี้มีแต่กินอย่างเดียว แต่ว่าพอได้มาอยู่โรงเรียนนี้ก็ได้รู้สึกว่าเออโรงเรียนนี้ให้ประสบการณ์เรามาก เพราะว่าอยู่ที่บ้านเราก็ไม่เคยเลี้ยงมาอยู่ที่นี่เราก็ได้เลี้ยงปลาดุกค่ะ
ถ้าเขาไม่เห็นเป็นรูปธรรม ความสนใจหรือความใส่ใจค่อนข้างที่จะน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมาทุกวันนี้ผมกล้าการันตีว่าเข้าปีที่หกนะครับสำหรับที่นี่ นะครับ ก็ดีใจครับ อย่างน้อยเด็กส่วนหนึ่งประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมตีว่าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาตื่นตัว พร้อมที่จะ ก้าวไปกับทางมูลนิธิ เพราะว่าเด็กหลายๆคนก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น จากการเรียน การแต่งกาย เอาทางกายภาพเรื่องบุคลิกภายนอกก็ดีขึ้นสักวันหนึ่งเพชรก็คงจะมาเองนะครับ ช้างเผือกก็จะออกเอง
สำหรับโครงการอุปการะเด็กที่ทางผู้อุปการะได้สนับสนุนมาแต่ละเดือน ก็เดือนละห้าร้อยมีส่วนหนึ่งเราได้จัดสรรสำหรับใช้ทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนเช่นทำสื่อการเรียนการสอนและอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้สำหรับไปพัฒนาครอบครัวของผู้ปกครองเด็กในด้านการพัฒนาอาชีพกิจกรรมที่ให้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูบางที่ก็เลี้ยงสัตว์ใหญ่คือเลี้ยงกระบือหรือควายนะครับกระบือนะครับบางที่ก็มีการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพแล้วแต่ความถนัดของผู้ปกครองเด็กที่เขาสนใจนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเน้นอีกห้าปีถัดไปนะครับ แล้วก็เงินที่ท่านให้แต่ละครั้งอีกส่วนหนึ่งเราก็นำไปซื้อชุดยูนิฟอร์มนะครับแล้วก็เป็นพวกกระเป๋านักเรียนเป็นพวกชุดพละซึ่งเป็นการต่อยอดจากกับภาครัฐให้ถ้าเขาขาดรองเท้าเราก็เสริมเรื่องรองเท้านะครับถ้าเขาขาดเรื่องสมุดเครื่องเขียนก็เสริมเรื่องสมุดเครื่องเขียนซึ่งได้จากภาครัฐแล้วไม่ไม่เพียงพอเป็นการเสริมกันลักษณะอย่างนี้
อยากจะเห็นเนาะเห็นเด็ก เด็กทุกคนครับที่เราได้อุปการะอยู่เนาะได้เรียนได้เรียนหนังสือให้จบระดับชั้นสูงๆเนาะจบปริญญาตรีเนาะมีหน้าที่การงานที่ดีทุกคนนะครับก็ไม่อยากเห็นใครที่ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาต่อเนาะอยู่ที่บ้านก็ไม่อยากเห็นในส่วนนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนที่จะ จบเนาะจบแล้วก็มีงานทำที่ดีนะครับครับผม
ขอบคุณผู้ประการะเด็กทุกคนแล้วก็ขอบคุณ มูลนิธิทุกท่านที่เข้ามายื่นมือช่วยเหลือ พวกหนูทุกคนนะคะ ซาบซึ้งจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากๆอะค่ะ ดีใจด้วยค่ะ ที่เขามาช่วยเรื่องลูกเราทั้งที่เขาไม่ใช่ลูกเขาอะค่ะ เขาก็ยังช่วยเราได้เต็มที่อะค่ะ ดีใจมากค่ะ เพราะพี่เป็นคนลูกเยอะอยู่แล้วค่ะ ต้องช่วย ขอบคุณผู้อุปการะมากๆค่ะ
จากโอกาสที่ริบหรี่สู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ส่งมาถึงเด็ก ครอบครัว และชุมชนในอำเภอชาติตระการ สิ่งเหล่านี้คงมิอาจเป็นจริงได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากท่านผู้อุปการะ ซึ่งพวกเขากำลังขับเคลื่อนโอกาสที่ท่านหยิบยื่นมาให้อย่างสุดกำลัง เพื่อจะได้พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไป